สวัสดีครับ แอดมินเคียวตามเคย เพิ่มเติมคือความหล่อเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับผมมารีวิว ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี ที่มีการ์ดจอภายในตัว เพิ่งเปิดตัวไปเร็วๆนี้เอง จะเล่นเกมได้ดีขนาดไหน ไปดูครับ หลายคนคงสงสัยว่าตัว G ที่อยู่หลังรุ่น ซี พี ยู เนี่ยมันย่อมาจากอะไร มันย่อมาจากกราฟิกนั่นเอง อย่างที่บอกไปมันคือการ์ดจอ on board นั่นเอง หรือเรียกว่า Radeon Graphics ครับ มันสามารถทำให้เล่นเกมได้ และช่วย stream ได้ยิ่งดีขึ้นไปอีก ซึ่งแอดเคียวจะมาทดสอบประสิทธิภาพของ ซี พี ยู Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี ที่มีการ์ดจอ on board ให้ชม จะมีสเปคทดสอบดังนี้ครับ ซี พี ยู นะครับผมอย่างที่กล่าวไป AMD Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี นั่นเอง เมนบอร์ดเป็นซีรีส์ บี ห้าห้าศูนย์ เอ เอ็ม โฟร์ ที่รองรับกับ ซี พี ยู ตัวนี้เลย แรมเป็น สิบหก กิก bus สองพันหกร้อยหกสิบหก ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ SSD เป็น ห้าร้อย กิก เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี วี จี เอ เป็นการ์ดจอ on board อย่างที่กล่าวไป Radeon Graphics on board นั่นเองครับ ส่วน Power Supply เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโก ทีนี้มาดูโปรแกรม ซี พี ยู Z กันว่าสเปคของ ซี พี ยู เต็มๆเนี่ยมันเป็นยังไง ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ อย่างที่กล่าวไปตั้งแต่ต้นเลย AMD Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี ใส่กับเมนบอร์ด Socket เอ เอ็ม โฟร์ บี ห้าห้าศูนย์ หก คอร์ สิบสอง เทรดความเร็วพื้นฐาน Base Clock อยู่ที่ สามจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ boost สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นั่นเอง ในส่วนของการทำคะแนนนะครับ Single Thread ทำคะแนนอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน ส่วน Multi Thread นะครับทำอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหนึ่ง คะแนนด้วยกัน ในส่วนของการทดสอบโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ คะแนน Multi Core นะครับผมทำอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบสอง คะแนน และก็ Single Core นะครับทำอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ คะแนนด้วยกัน ส่วน ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเทียบเคียงกับรุ่นไหนสามารถดูที่ด้านซ้ายล่างได้เลยครับ ทีนี้มาอยู่กับโปรแกรม พี ซี Mark สิบ นะครับ เป็นโปรแกรมทดสอบการใช้โปรแกรมในชีวิตประจำวันทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการประชุมเว็บออนไลน์ การใช้โปรแกรม Word Excel หรือการใช้โปรแกรมตัดต่อรูป ตัดต่อวิดีโอ อยู่ที่โปรแกรมนี้กันหมดแล้วนะครับ มาดูที่คะแนนรวมกันก่อนเลยทำคะแนนอยู่ที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนด้วยกัน แยกออกเป็น สาม คะแนนด้วยกันคือ หนึ่ง โหมด Essential เป็นโหมดการใช้ชีวิตประจำวันทั้งการท่องเว็บทั้งการประชุมออนไลน์ หรือการใช้แอปต่างๆ เล็กน้อยนะครับผมทำคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน ถัดมาหมวดที่สองนะครับ Productivity นั่นเอง นั่นก็คือการใช้โปรแกรม Word Excel ทั่วไปเลยทำคะแนนอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คะแนน ถัดมาหมวดที่สามนะครับเป็น Digital Content Creation นะครับผมเป็นหมวดสำหรับการตัดต่อรูปตัดต่อวิดีโอนั่นเองทำคะแนนอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสามสิบ คะแนนครับ ต้องบอกเลยว่าผลคะแนนเป็นที่น่าพึงพอใจมากสำหรับ ซี พี ยู ตัวเดียวเลย ถัดไปนะครับไปชมการทดสอบการเล่นเกมกันต่อเลย เริ่มต้นที่เกมแรกเกมสาย MOBA ที่มีเงินรางวัลสูงสุดในโลกนะตอนนี้เลยอย่างเกม แอล โอ แอล เปิดความละเอียดภาพอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี พร้อมกราฟิกระดับสูงสุดของเกมไปเลย frame rate ที่ออกมาก็เป็นแบบนี้แหละฮะ เกิน หนึ่งร้อย frame rate ตลอด ไม่ว่าจะเป็นฉาก war ฉากนัวเนีย skill กัน ความร้อนที่ออกมาจาก ซี พี ยู ก็แค่ หกสิบ องศาเท่านั้นเอง อาการงอแง lag ไม่มีเลยครับ มาต่อเกมที่ สอง เลยกับเกมหมวด เอฟ พี เอส กันบ้างนะครับผมกับเกม Valorant นั่นเอง เกมนี้ก็เล่นสบายอีกเช่นกันปรับภาพอยู่ที่ Full เอช ดี แล้วก็กราฟิกนะครับสูงสุดเช่นเคย เกมนี้ลื่นปื๊ดเลยไม่เชื่อดูแอดมินเล่นยิงยังไงก็แตกยับแชมป์อีกต่างหากนะครับ เกมสุดท้ายเกมนี้เลยสาย Open World อย่างเกม จี ที เอ วี เกมนี้ปรับกราฟิกปานกลางทั้งหมดเลย แต่ความละเอียดยังคงเป็น Full เอช ดี เช่นกัน frame rate ที่ออกมาก็น่าพึงพอใจมากอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ frame rate เลยทีเดียว โดยรวมแล้ว test เกมมาทั้งหมดสังเกตว่าความร้อนของ ซี พี ยู เนี่ยไม่เกิน หกสิบ องศาเลย ซึ่งบอกได้เลยว่าเล่นเกมเหล่านี้ได้สบายๆครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า ซี พี ยู ตัวเดียวสามารถเล่นเกมออนไลน์ยอดนิยมได้เลยไม่ว่าจะเป็นเกม MOBA อย่าง LOL เกม เอฟ พี เอส อย่าง Valorant และเกมสุดท้ายครับ เกม Open World Shooting อย่าง จี ที เอ วี เล่นได้สบายหายห่วงเพราะว่าแอดจัดมาทดสอบเล่นเกมให้เห็นเห็นกันเลย หากใครนะครับสนใจเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ advice dot co dot th ได้เลย หรือเข้าไปปรึกษาจัดสเปคได้ที่หน้าสาขาทั่วประเทศ รวมไปถึงสปปลาวด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถูกใจกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับพร้อมเป็นกำลังใจให้พวกเรารีวิวต่อไปนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบจบในที่เดียวครับ